กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการไอดอลของเกาหลีใต้เลยล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดมีรายงานออกมาค่ะว่าไอดอลสาวสุดแซ่บอย่างฮวาซาจากวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังมามามูถูกร้องเรียนจากกลุ่มผู้ปกครองค่ะว่าเธอกระทำการอนาจารในที่สาธารณะ เนื่องจากเธอเต้นท่าทางที่ไม่เหมาะสมบนเวทีค่ะ ซึ่งฮวาซาถูกตำรวจสถานีซงดงในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ แจ้งข้อหากระทำอนาจารในที่สาธารณะ เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากสมาคมคุ้มครองสิทธิมนุษยชน โดยกลุ่มผู้ปกครองค่ะ และสาเหตุของการร้องเรียนคาดว่ามาจากวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ฮวาซาได้ขึ้นแสดงในงานชองกยุนกวาน University Festival ขณะที่เธอกำลังถ่ายทำรายการ Dancing Queen on the Road ทางช่อง tvN ค่ะ ซึ่งระหว่างที่ทำการแสดงได้มีการเต้นท่าทางที่เซ็กซี่ และนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ปกครองนักเรียนที่ได้เห็นการแสดงเกิดความไม่พอใจค่ะ และได้ทำการยื่นเรื่องร้องเรียนนั่นเองค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดเผยเหตุผลที่ผู้ปกครองยื่นแจ้งความในครั้งนี้ค่ะว่าท่าทางที่เต้นนั้นไม่สามารถตีความได้ว่าเป็นการแสดงทางศิลปะได้ และในขณะนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนค่ะ และยังไม่มีข้อสรุปใด ๆ ออกมา ส่วนทางด้าน P Nation ต้นสังกัดของฮวาซาได้ตอบกับสำนักข่าว MK ของเกาหลีใต้ว่าเคสนี้กำลังถูกสืบสวนโดยตำรวจเพียงเท่านั้นจ้า